เริ่มต้นแนวทางเลยนะคะสำหรับวันพุธวันนี้ ห้าห้าศูนย์เก้า นะคะ โอ้โห สามตัว ห้าศูนย์เก้า เลขหมานมานะคะทุกคนใครได้โชควันจันทร์ยินดีด้วยนะคะ ล็อกกิ๊กค่ะ เด่นเก้ามานะคะ เก้าศูนย์ นะคะ ก็มาบนเนาะ ตามต่อให้นะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะวันนี้ล็อกกิ๊กให้เด่นตำลาววันนี้วิ่งรูด สาม นะคะ จับคู่ที่ เก้าสาม แปดสาม หกสาม สี่สาม นะคะ สี่คู่ สี่หางค่ะ ชุดสามตัว ห้าเก้าสาม แล้วก็ สี่หกสาม เลขล็อกกิ๊กนะคะ ไม่ได้ตามนำเสนอนานมากพี่ๆ เอ่อ พอดีว่าช่วงเช้า ได้แนวทางมาน้อย แอดมินก็เลยไปสืบไปสอบไปหาแนวทางมาให้นะ ต้องขอบพระคุณไปยังเจ้าของแนวทางด้วยเนาะตานะคะ
ส่วนเจ๊
เจ๊ตาพารวยเด่นเก้ามา เก้าศูนย์ มาบนเป็นตัวกลับสอบผ่าน เจ๊ตานะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วิ่งรูดแปดแล้วก็สาม ห้าคู่นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง สามแปด สามเจ็ด นะคะ เบิ้ลที่ แปดแปด ค่ะ ชุดสามตัว แปดสามแปด สามแปดสอง แล้วก็ แปดสามเจ็ด ส่วนแมวน้อยนำโชคนะคะ มาแค่เด่นเก้า จับคู่ไม่เข้าเนาะ แมวน้อยวันนี้ให้เด่นแปดแล้วก็สาม จับคู่ แปดศูนย์ สามศูนย์ แปดสาม สามหก แปดเก้า แล้วก็ สามเจ็ด วงกลมสีแดงเป็นตัวเน้นนะคะ เน้นที่ แปดสาม สามหก แปดเก้า แล้วก็ สามเจ็ด ค่ะกันต่อนะจ๊ะ
ค่ะ
ลุงทรง โอ้ ลุงทรงเด่นห้ามานะ เก้าศูนย์ มาบน เข้าเนาะ วันนี้ลุงส่งนะคะ ตำราวิ่งรูดศูนย์และก็เก้า จับคู่ หนึ่งเก้า แปดเก้า หนึ่งศูนย์ ห้าเก้า สี่สาม แปดศูนย์ กันในที่ ห้าสาม แล้วก็ สี่เก้า นะคะ ชุดสามตัว ห้าหนึ่งเก้า ห้าห้าเก้า แล้วก็ ห้าหนึ่งศูนย์ วงกลมสีแดงเป็นตัวเน้นเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็เซียน
ชุ่ม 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 ชุ่มเนาะ เบิ้ลห้าห้ามานะคะ เด่นห้ามา วันนี้วิ่งรูดสาม แล้วก็สอง จับคู่ สามสอง สองสี่ สามสี่ สองแปด เบิ้ลสามสาม เบิ้ลสองสอง ชุดสามตัว หนึ่งสามสอง สามสามสอง แล้วก็ สองสองแปด ค่ะ ไปกันต่อจ้า ชอบใบไหนดูใบนั้นเนาะ เลขมีที่มานะคะ มาแค่เด่นก็คือศูนย์ จับคู่ไม่เข้า เลขมีที่มานะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้วิ่งรูดสี่แล้วก็ห้า จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เบิ้ลสี่สี่ เบิ้ลห้าห้า นะคะ สามตัว อ่า สี่ห้าศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ ห้าสี่ห้า ค่ะ ชอเชษชัยนะคะ เชษชัยตำลาว ตัวเด่นมาเนาะก็คือศูนย์ วันนี้ชอเชษชัยนะคะ วิ่งรูดสองแล้วก็สี่ สองแปด สองศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ นะคะ เบิ้ลที่สองสอง แล้วก็เบิ้ลที่สี่สี่ สามตัว สองสี่แปด สองสี่ศูนย์ แล้วก็ สองสองสี่ค่ะ
เอาเลขตาราง ขอเอาเลขตารางไว้สักนาทีที่สอง นาทีที่สามนะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้วันพุธเนาะ ค้างแรมเก้าค่ำเดือนสามปีมะเสง หกหนึ่งเก้าสองศูนย์แปดนะคะ หกหนึ่งเก้าสองศูนย์แปด อ่าฝากสมาชิกจับด้วยนะคะ เอาตัวเด่นเป็นตัวไหนจับคู่ไหน แอดมินฝากพิจารณาฝากจับไปด้วยเนาะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ หกหนึ่งเก้าสองแปดศูนย์ นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกตำลาว วันนี้แล้วก็แอดมินจะหยุดทำ YouTube แล้วนะทุกคน เพราะว่า อ่า ทำงานประจำอ่านหนังสือ แล้วก็ทำ YouTube มันหลายอย่าง แอดมินไม่ไหวนะคะ ว่าจะหยุดไปสักพักหรือว่าจะยังไงต่อเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะคะ
มาดูแนวทางเราต่อเด่นสิบล่างหนูน้ำทิพย์นะคะ อืม วันจันทร์ล่างออกห้าห้าเนาะ ออกเบิ้ล วันนี้จะมาเบิ้ลไหมพี่ๆพิจารณาดูเนาะ อ่ะเข้านะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะ หนูน้ำทิพย์นี้ถ้าแนวทางเขาไม่เข้าเขาจะรันสูตรใหม่นะคะพี่ๆเนาะ โอเคเนาะ เด่นสิบล่างนะคะ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์วันพุธวันนี้ให้เด่นห้า เด่นเจ็ด แล้วก็เด่นศูนย์นะคะ ส่วนนาคิโณ โอ้โห เข้าตั้งแต่งวดวันที่หก แล้วก็เก้ากุมภาพันธ์วันจันทร์นะคะ ก็มาที่ศูนย์เก้าเนาะมาบนนะคะ ตัววิ่งก็เข้าที่ศูนย์ มาดู สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้นาคิโณปล่อยแนวทางมาช่วงเช้าก็ดีเหมือนกัน สมาชิกได้เห็นแนวทางเร็ว แม่ศรีนวลก็มีแนวทางนำเสนอให้เนาะ วันนี้ตัวเด่นให้เด่นแปด เด่นเก้านะคะ สามตัวเก้าแปดเจ็ด แล้วก็สี่เก้าห้า อันนี้ชุดสามตัว จับคู่เด่นแปดนะคะ แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด จับคู่ตัวเด่นเก้าก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ด หกคู่นะคะ นาคิโณเดินดีไหลดี สองงวดติด ลุ้นต่อนะงวดวันพุธวันนี้ค่ะ
ส่วนมะยมแดงจ้า มะยมแดงนะคะ ไม่มีห้าห้า ไม่มีศูนย์เก้าเนาะ แอดมินตามต่อให้นะคะ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์วันนี้ตำราวมะยมแดงให้เด่นหก จับคู่ที่หกหนึ่ง หกสอง หกแปด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด นะคะ เน้นที่หกศูนย์ เน้นที่หกสาม เน้นที่หกเจ็ด สามตัว เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสาม แล้วก็สี่ตัวนะคะ หกเจ็ดหกศูนย์ค่ะ
มาดูสูตรโบราณกันสักนิดหนึ่งนะคะ โบราณ ตัวเด่นมาทั้งคู่เลยเนาะ เด่นห้ามา เด่นเก้ามา แต่ว่าไม่มีห้าห้า ไม่มีศูนย์เก้านะคะ โอเคเนาะ มาดูวันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ลาวโบราณ ตัวเด่นห้านะคะ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปด แปดสี่ ตัวเด่นสามนะคะ สามสอง สามเก้า แปดสอง แล้วก็สามห้า เน้นห้าสอง เน้นแปดสี่ เน้นสามสอง แล้วก็เน้นที่สามห้าเนาะ สามตัว เจ็ดแปดสี่ แล้วก็ห้าสามสองค่ะ
ก็พี่ควายนะคะ พี่ควายคนโก้ แอดมินจะเขียนหน้าปกแค่พี่ควายนะพี่ๆเนาะ ชื่อเขายาวนะคะ ตำรารอบวันจันทร์นะคะ ไม่มีห้าห้า ไม่มีศูนย์เก้าเนาะ แอดมินตามต่อให้นะคะ ใบขวามือ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ตำราใบพี่ควายคนโก้ ให้วิ่งรูดหกนะคะ เม็ดเดียวแข็งแข็งหกสี่ค่ะ จับคู่นะคะ หกสาม หกเจ็ด สามเจ็ด ก็คือวันนี้พี่ควายให้สี่คู่ ให้หกสาม หกเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็หกสี่ สามตัวให้สามหกเจ็ดนะคะ ส่วนใบนี้ อันนี้เป็นงวดเก่า แอดมินเอสนะ อ่าเด่นศูนย์มานะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าเนาะมาบนนะคะพี่ๆอ่ะสอบผ่านจ้านะคะแอดมินเอสวันนี้ขึ้นพร้อมกันเลยนะ
ดูชุดเต็มนะคะ
ทั้งชุดเต็มแล้วก็สี่คู่งบน้อย ชุดเต็มหกศูนย์ หกสอง เบิ้ลหกหก หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็สี่คู่งบน้อยวันนี้วิ่งรูดหกแล้วก็เจ็ดเน้นที่หก ก็จะมีหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้าส่วนอาจารย์ธนา
ค่ะ
อ่ามาแค่ตัวเด่นคือห้านะ ไม่มีห้าห้า ไม่มีศูนย์เก้าเนาะอันหลุดนะคะ มาแค่เด่นนะ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้อาจารย์ธนาให้เด่นศูนย์ เด่นเก้า เด่นศูนย์ เด่นเก้านะคะ จับคู่ที่เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า แล้วก็เบิ้ลศูนย์ศูนย์ให้เลย เก้าศูนย์ สองศูนย์ สองเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า แล้วก็เบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์ สามตัวให้สองเก้าศูนย์นะคะ ตำราวอาจารย์ธนาค่ะ
ส่วนมะม่วงนำโชค
โชคเด่นเก้ามา เก้าศูนย์มาบนสอบผ่านนะคะ เออ มาดู สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เพื่อนบ้านนะคะ มะม่วงนำโชคขอบพระคุณไปยังเจ้าของแนวทางเนาะ ให้ตัวเด่นสองนะคะ เบิ้ลสองสอง สองเก้า สองแปด สองหก แล้วก็สองห้านะคะ สองสอง สองเก้า สองแปด สองหก สองห้าเนาะ แล้วก็มีสี่ตัวให้ด้วยก็คือ เก้าสอง สองห้า นะคะ มะม่วงนำโชค ใครจะตามก็พิจารณาดูได้เลย งวดวันจันทร์สอบผ่านนะ แอดมินขออนุญาตปิดจบคลิปเพียงเท่านี้ รอแนวทางไหนคอมเมนต์ได้เลย มีใครดูจนถึงจบคลิปไหมรายงานตัวทีนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย บ๊ายบายค่ะ